อ่ะมาดูเรื่องของยาเซอิสลามี่หน่อยพี่เจ
ครับ
กับประเด็นที่เขาร้องไห้ในสนามเกมที่ เจอกับทางระยองนะเนี่ยระยองเจอโคราชเนี่ยแหละ
อืม ครับ
นะครับผมคือเดนิสมูริโลเนี่ยมีไปพูดอะไรบางอย่างใส่ทางยาเซอิสลามี่ปินโตนะครับแข้งปาเลสไตน์ชิลีนะครับเขาเป็นชาวอิสลามนะที่เราทราบกัน
อืม
ก็พูดในช่วงท้ายเกมมาแหละในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ทำให้ ยาเซอิสลามี่ถึงกับร้องไห้เลยแล้วทางกุนซืออย่างคาร์ลอสเองเขาก็ไม่ค่อยโอเค walk out มา
ก็เขาเรียกเด็กออกมาเลยอืม
นะครับก็แน่นอนเลยครับหลังการสืบสวนครับของทางโคราชยืนยันว่าเตะเนี่ยที่เป็นประเด็นอย่างทางเดนิสมูริโลไม่ได้ทำการเหยียดเชื้อชาตินะครับแล้วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้หลักฐานอะไรยังไม่ได้บอกมา
เขาคงบอกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนแบบเป็นกระแสสังคมมันคือคดีความเนาะเขาก็ต้องส่งหลักฐานตรงนี้เข้าไปที่บริษัทไทยลีก
ครับ เดี๋ยวมันเสียรูปคดี
เพื่อให้ยืนยันว่าไอ้ ที่ช่วงที่เขาถ่ายไว้เนี่ย
อืม
อาจจะมีมุมที่เขาเห็นหน้าของมูริโลตลอด
อืม
ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่เขาพูดมา
อืม อืม
ในแถลงการของสโมสรเนี่ยมันมีหลักฐานที่บอกว่าจะส่งไปให้
ครับ ครับ ก็แน่นอนว่าล่าสุดเนี่ยทางอิสลามี่นะครับยืนยันว่าเขาถูกเหยียดจริงเขาโพสต์เองนะพี่เจ
ใช่
ก็โพสต์ว่าถูกเหยียดจริงแหละนะครับ
อันนี้โพสต์เป็นไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
ไม่ใช่
อันนี้เป็นภาษาสเปนป่ะ
ผมว่าน่าจะทำนองนั้นอะลาตินอะไรอย่างเงี้ย
จะ เออ ภาษาลาตินนะไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้ต้องไปแปลทีแต่ไปแปลปุ๊บเนื้อหาก็ประมาณว่ายังไง
ก็บอกว่ายืนยันนะครับว่าถูกเหยียดจริงก็เราได้เห็นภาพนะครับเดนิสมูริโลเนี่ยเรียกตัวเขาเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเป็น terrorist ก็คือผู้ก่อการร้ายนะครับ
ภาษาไทยเป็นอย่างนั้นเนาะ
ผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์นะโอ้โหก็คือยาเซอิสลามีบอกว่าเดนิสมีเจตนาในการเหยียดเขาจริงๆนะครับ
ถ้าเขาพูดเนี่ยเขาใช้คำว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่รอบเดียว
ก็จริงๆผมได้คุยกับคนที่สนิทกับทางเดนิสมาก่อนเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆเดนิสไม่ใช่คนแบบนั้นนะที่จะพูดอะไรก่อน
อันนี้ก็เป็นความอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราก็ต้องพยายามนำเสนอเพื่อให้มันมีน้ำหนักทั้งสองฝั่งแต่ว่า
ใช่ ใช่
สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เราสองคนจะตีความว่ายานเซียถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า
มูริโลผิด
อ่า
มูริโลถูกยานเซียผิดคือไปว่ากันที่หลักฐานที่ทั้งสองสโมสรต้องส่งรวมถึงตัวของยาเซียอิสลามีด้วย
อ่า ครับ ใช่ก็คนที่สนิทกับทางเดนิสมาเนี่ยเขาก็บอกตรงกันหลายคนบอกเดนิสจริงๆไม่ใช่คนแบบนั้นนะมันต้องมีอะไรก่อนหรือเปล่าทำให้เขาถึงพูดแบบนี้ออกมาแต่ว่าเดนิสพูดกับทางไทยรัฐเราบอกว่าผมพูดอะไรบางอย่างไปแล้วยาเซอิสลามีก็พูดอะไรบางอย่างกลับมานะครับ
คือมันเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ใช่การที่มูริโลไปด่า
<laughs>
ทางยาเซียอิสลามีปินโตก่อน
ครับ
แน่นอนอันนี้ผมการันตีเพราะคลิปจังหวะเอาแค่จังหวะเดียวที่ผมได้มีการแชร์ไปก่อนหน้านี้มันเป็นจังหวะที่
อืม อืม
จริงๆมูริโลอ่ะถ้าเรานับจังหวะนั้นถ้าพูดถึงต้นตอปัญหานะไม่รู้ว่าเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ผมก็ได้ข่าวว่าจริงๆมันเริ่มต้นที่จะด่ากันตั้งแต่ต้นเกมแล้วเพราะปกติเลยของพวกตัวต่างชาติบางทีก็จะด่ากันแบบนี้แหละ
อืม ครับ
แต่อาจจะหยิบมุมไหนมาด่ากันก็ว่ากันไป
อืม
เหยียดพวกรูปพรรณสันฐานเหยียดอะไรก็ว่าไปซึ่งคนไทยเองบางทีก็ด่ากันนักบอลต่างชาติเหมือนกันคือมันเป็นเรื่องของสงครามจิตวิทยา
ครับ นี่แหละ ครับ
อยู่ที่ว่าคุณจะล้ำเส้นแล้วไปพูดกันแบบไหนที่ทำให้เขารับไม่ได้หรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยมันกลายว่าทางฝั่งของอิสลามีเนี่ยเขารู้สึกเขารับไม่ได้แต่
อืม อืม
มูริโลเองเมื่อเข้ากระบวนการสอบสวนเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้พูดถูกไหม
อืม ใช่
อันเนี้ยมันก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าหลักฐานของใครมีความชัดเจนมากกว่าแต่ถ้ายืนยันว่าทางมูริโลไปด่าอิสลามีก่อนเนี่ยผมว่าอันเนี้ยก็อาจจะไม่ใช่เพราะว่าประเด็นของยาซีอิสลามีเนี่ยตามภาพบางมุมมันจะมีช่วงหนึ่งผมจำไม่ผิดในช่วงของเกรกคูล่าโดนปะทะ
เนี่ย อืม อ่า
ล้มลงไปเนี่ย ยาซีอิสลามี
ก็เดินไป
คือเข้าไปแล้วไปด่าทางเกรกคูล่าซึ่งผมก็ได้ข่าวว่าจริงๆอ่ะคู่หลักๆอ่ะมันควรจะเป็นยาซีอิสลามีกับเกรกคูล่าด้วย
<laughs> เออ อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ย ดีนะเกรกคูล่าเขาไม่มาอยู่ในสมการด้วย สมมุติว่าเขามาบอกว่ายาเซียก็ด่าผมก่อนอะไรเงี้ยมันจะไปปวดหัวอีกแบบนึงฉะนั้นเนี่ยการด่ากันเนี่ย
ปวดหัวเลย
ผมว่าจบเกมอ่ะมันจบโดยที่เขาไม่ถือสากันแต่ตอนเนี้ยพอมันกลายว่ายาเซียอิสลามีเนี่ยก็รู้สึกไม่โอเคซึ่งมันต้องไปดูว่าคำพูดนี้ มันเกิดขึ้นจริงตรงไหนมีหลักฐานมา ก็จะกลายเป็นเดนนิสตัวเลยนะ
สวย
ตรงที่ว่าถ้ามีหลักฐานตรงนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่
เนี่ย ไปขอโทษ
มูริโลเขาเข้าไปคุยกับคาร์ลอสว่าคาร์ลอสก็ไม่พอใจเหมือนกันเพราะมันพวกบราซิลด้วยกัน
นะ อืม
พอไปเคลียร์ปุ๊บเหมือนกันจะจบ
แต่มันไม่จบไงทีเนี้ยเดินมาไหว้ยาเชอิสลามี่มาไหว้นักฟุตบอลทีมคู่แข่งเนี่ยเขาบอกว่า ผมได้มีการขอโทษไปแล้วจบจบแล้วเขาบอกว่าจบจบแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันไม่จบไง
ใช่ใช่ แต่ เหมือนตัวยาเซียก็ไม่เอาตอนนั้น
เออ
นะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าทางยาเซอิสลามีปินโต้ได้บอกว่าอยากให้ไทยลีกให้ความเป็นธรรมและอยากให้ไปถึงฟีฟ่าด้วย
อืม ครับ อืม
คือถ้ามันมีหลักฐานนะผมว่ามันไปถึงฟีฟ่ามันไม่ใช่เรื่องยากหรอกแต่มันตอนนี้มันอยู่ตรงไหนเพราะเราเองอ่ะ
ถึงได้ อืม
ก็ เนี่ยดูภาพเนี่ยคือมันใครจะเก็บเสียงอะ
โอ้โห
นักฟุตบอลมันไม่ได้พกเครื่องดักฟังหรือเครื่องบันทึกอะไรแล้วมันจะมีอย่างเดียวคืออะไร
ผู้ตัดสินน่ะ
ผู้ตัดสินน่ะจะมีอินเตอร์คอมที่คุยสื่อสารกันแต่ว่าอินเตอร์คอมตรงนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ ได้ยินเหรอเนี่ยอยู่ไกลไง
มันได้ยินไหม ช่วงเวลาตรงนั้นน่ะได้ยินไหมแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยอาจจะมีบางช่วงในสนามที่ได้ยินไหม
เออ ก็ต้องดูไอ เรียกว่าไมค์ของกล้องถ่ายทอดสดอะได้ไหมใกล้ๆสนาม
ก็เป็นไปได้แต่ปัญหาคือมันต้องดูว่า
อืม
ตอนช่วงที่เขาตัดภาพไปมาเนี่ยเสียงมันระบบเสียงมันก็
อืม ผมว่ายาก
จะรองรับได้หรือเปล่า
พอไม่ได้อยู่ริมไงมันอยู่ริมมันอยู่ถัดเข้ามาในสนามเนี่ยนะครับผม
นั่นน่ะสินะครับก็เป็นเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังกับความคืบหน้าล่าสุดแล้วกันนะ
ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานมันก็ไปต่อแต่ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานมันก็อาจจะไปต่อยาก
ฉะนั้นเราบอกไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะอันนี้เราพูดตามสิ่งที่เรารู้ได้รับฟังมา
ใช่เพราะถ้าเกิดไปบอกใครถูกใครผิดก็เหมือนสโมสรท่าเรือ
เออ ใช่
คือแอดมินเขาที่เขาไปโพสต์เห็นป่ะเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นประเด็นที่ ที่อันตรายแล้วก็ละเอียดอ่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของสโมสรเขามันคือเรื่องของระยองกับนครราชสีมา
ครับ ครับ
ซึ่งก็เมื่อวานก็โดนทัวร์ลงเหมือนกัน
ใช่
ทางเพจของการท่าเรือเพราะว่าแฟนคลับของโคราชเขาก็ไม่ค่อยพอใจ
อืม
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขาก็พยายามจะสืบสวนภายในของเขาแล้วเนี่ยทางท่าเรือเขาก็ออกมาขอโทษนะครับก็บอกมีการตักเตือนแอดมินคนนั้นแล้วแอดมิน
ใช่
เขาก็ไปคิดอีท่าไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็ท่าเรือแถลงการนะครับแถลงขอโทษสโมสรนครราชสีมามาสด้า
อืม
FC นะครับ
อืม
บอกแอดมินได้ด่วนคอมเมนต์ไปนะครับเพิ่มเติมชี้นำความถูกผิดเสมือนหนึ่งว่าโคราชได้ทำความผิดไปแล้วนะครับ
อ่าอ่า
ทั้งที่เรื่องนี้ยังอยู่ใน กระบวนการพิจารณายังไม่มีการตัดสินผิดถูกซึ่งทางผู้บริหารสโมสรท่าเรือได้มีการเรียกแอดมินเข้ามาตักเตือนแล้วนะครับแล้วก็คาดโทษเรียบร้อยแล้วโดยยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกต่อไป
อืม
ก็ต้องดูว่าคาดโทษอะไร ตักเตือนยังไง
อ่า
นะครับ ก็คงจะได้รับบทเรียนกันไปนะครับสำหรับทางการท่าเรือพี่เจมีอะไรอยากจะ ให้คอมเมนต์ไหมเรื่องนี้ในการใช้โซเชียล
ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วแหละนะครับผมว่ามันละเอียดอ่อนเนาะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคือมันแจมได้ไหมผมมันแจมได้นะแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่มันกำลังคุกรุ่นอยู่ไง
ครับ อืม
แล้วเขาคงมองว่าโอ้โหช่วงนั้น หลังจบเกมกลายเป็นคู่ที่แย่งซีนหมดเลยนะ
ใช่คือเหมือนไม่มีอะไรอ่ะคู่เนี้ย
แต่มันกลายเป็นประเด็นเนี้ยทำให้โอ้โหตอนนั้นโซเชียลร้อนแรงมานี่ไงจังหวะที่พี่พูดเมื่อกี้ไหม
ใช่ใช่
มันเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
อืมอันนี้
เนี่ ยคือยาเซียก็ยังพูด
เดินไป
พูดไม่อยู่แล้วเนี่ยบุริโลก
แล้วเนี่ยแหละ เนี่ยไอช็อตเนี้ย มีการดันๆกันแล้วนะเดินไปละเดินตามไปเดี๋ยวพอเดินไปเสร็จเนี่ยพี่เจ
มันจะเป็นตรงกลางสนาม
ใช่แล้วยาเซีย
เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มคุยกันแล้ว
เนี่ยยาเซียเขาเหมือนเขาแล้วเขาเดินไปเลยแล้วก็เพื่อนมากัน อันนี้ขอบคุณภาพ
ตอนแรกมันจะแยกกันแล้วแหละ
ใช่แต่มันเนี่ยแต่มันไม่จบเนี่ยดิ
อันนี้คือภาพจากไหนเนี่ย
บอยบางปู
อ้าวเหรอ
ถ่ายไว้ใช่
อ๋อ
เนี่ยเขาถ่ายไว้เนี่ยอันนี้แหละพอเดินไปปุ๊บเพื่อนมาห้ามแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายมาว่าหัวร้อนเลย
ใช่ใช่ตอนนี้เขาหลุดเลยช่วงนี้ แล้วเขาหลุดยาวเลย
เนี่ยครับโอ้โห
แล้วเขาก็เดินในบ่อสตาฟไง
สุดท้าย ใช่
มันก็เลยเป็นที่มาพอคาร์ลอสได้ยินคาร์ลอสก็เลย เรียกเด็กออกมาใช่นะครับ
walk out ก็นี่แหละครับรออีกครั้งนึงแล้วกันเดี๋ยวคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทจะมีการประชุมแล้วมีการบอกโทษต่างๆเร็วๆนี้นะครับ
ก็อันเนี้ยมันเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะ ถ้าสมัยก่อนก็คือสุชานุนุ่มกับลาซารัสไคบี้
ครับ
ถ้าใครจำได้ตอนนั้นเนี่ยลาซารัสเล่นกับบางกอกกลาสที่เป็น BG ปทุมในปัจจุบัน
เขียวๆอ่ะ
ขณะที่สุชาวเนี่ยก็เล่นอยู่กับบุรีรัมย์
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็มีประเด็นถึงขนาดที่
เหยียดกันนะ
ทางลาซารัสเนี่ยบอกว่าสุชาวไปพูดเหยียด แล้ว ก็คือจังหวะเหมือนจะต่อยอะ
อืม
แต่ว่าคือเหมือนยั้งคุมอารมณ์อยู่แต่ปรากฏว่ามันไปโดนช่วงประมาณศอกมันถากไป
อืม อืม
โดนสุชาวคือปากฉีกเลยนะ
อืมอืม
ปากฉีกเลยแล้วก็มีการไปพูดคุยทางฝั่งลาสลัดก็บอกว่าสุชาวไปด่า อันนี้เล่าให้ฟังคือเรื่องผ่านไปนานแล้วแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์เดียวกันนะเหตุการณ์ในสไตล์นี้แหละไปเหยียดประมาณว่าแบบเป็น
ครับ อืม
ไอ้ลิงอะไรเงี้ย
อืม
ไปกินกล้วยซะอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งแบบ
สีผิว
คือมันก็สะท้อนว่าแบบคือเขาเรียกว่าทางบ้านเขาก็ถือว่าเป็นการเหยียดอะไรเงี้ยนะเขาไม่พอใจซึ่งสุดท้ายสุชาวเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
ครับ อ่า
แล้วมันก็ ต้องไปดูที่หลักฐาน
แล้วมันมีชัดเจนแค่ไหนนะหลักฐานในสนาม
ใช่ไหมล่ะคือก็ต้องไปดูเพราะว่าสุดท้ายมันก็จับปากได้ถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์อย่างตรงนั้นน่ะจับปากกันผมว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมอ่านเป็น
<laughs>
AI อะไรเงี้ยนะมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันต้องเห็นปากก่อนว่าเฮ้ยช่วงไหนยังไงที่มันพอเป็นไปได้ซึ่งในภาพเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ที่คุณบอยบางปูถ่ายเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้
เป็นไปได้
ถ้าจะจับปากบางช่วงแต่ถ้าเกิดว่าจับปากเสร็จแล้วปุ๊บมันไม่ใช่คำนั้นมันก็ ต้องจนปัญญา
อืม
ในการที่จะเอาหลักฐานมายืนยันนะครับ
ครับผม ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ